ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ กับ Exclusive Maldives Trip ตลอด 3 วัน 2 คืนที่นี่ครับ Club Med Kani เป็นดินแดนในฝันเลยนะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนที่บอกว่าอยากจะมาให้ได้สักครั้งในชีวิต ผมบอกเลยว่าผมเตรียมความพร้อมเตรียมการเอาไว้ให้พวกเราทั้งหมดแล้วนะครับ ในทริปนี้เป็นแบบ all inclusive นั่นคือผมจ่ายทั้งตั๋วเครื่องบินที่พักอาหารที่สำคัญนะครับ กินกันได้แบบไม่อั้น แบบไม่ยั้งจุใจกันไปเลย รวมถึงเครื่องดื่มและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าทริปนี้มาใช้ชีวิตแบบมีความสุขกันเต็มที่ดีกว่า เพียงแค่คุณนะครับดำรงคุณสมบัติเป็น Platinum Dealer ให้ได้ภายในเดือนนี้เท่านั้นเอง เชื่อมั่นนะครับว่าเราจะพิชิตตำแหน่ง Platinum ได้อย่างแน่นอน เอาใจช่วยทุกๆคน เพราะอยากให้ทุกๆคนมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่นี่ครับ Club Med Kani มัลดีฟครับ แล้วมาด้วยกันนะครับ